ไปดูข่าวภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเรื่องทหารและประเด็นอื่นๆกันค่ะ ฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐกำลังซ้อมรบทางทหารร่วมกัน การซ้อมรบทางน้ำแบบไตรภาคีดังกล่าวมีประเทศเข้าร่วมได้แก่ จีน รัสเซีย และอิหร่าน โดยเริ่มเมื่อวันศุกร์ในมหาสมุทรอินเดีย สื่อทางการของอิหร่านรายงานว่าเรือ สิบเอ็ด ลำของอิหร่านเข้าร่วมกับเรือรัสเซีย สาม ลำ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเรือพิฆาตและเรือจีน สอง ลำ การซ้อมรบทางน้ำนี้คาดว่าจะครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร มีการซ้อมรบตอนกลางคืน ปฏิบัติการกู้ภัยและการซ้อมดับเพลิง จีน รัสเซีย และอิหร่าน เคยเริ่มซ้อมรบทางน้ำร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การซ้อมรบครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย โฆษกของการซ้อมรบกล่าวว่า พวกเขาตั้งใจที่จะร่วมซ้อมรบกันอีกในอนาคต อิหร่านพยายามที่จะยกระดับความร่วมมือทางทหารกับจีนและรัสเซีย ท่ามกลางความตึงเครียดกับสหรัฐ ดูเหมือนว่าจีนและอิหร่านจะไม่ใช่สองประเทศเท่านั้นที่ทำงานร่วมกับรัสเซีย รายงานล่าสุดระบุว่า รัสเซียทำงานร่วมกับอินเดียเพื่อพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และขีปนาวุธเหล่านั้นได้ขายให้กับฟิลิปปินส์แล้ว ทั้งอินเดียและฟิลิปปินส์มีความขัดแย้งกับจีน เรือของกองทัพเรือสหรัฐรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ตามข้อมูลจากหน่วยศึกษากลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยปักกิ่งในจีน ดาวเทียมได้จับภาพกองทัพเรือบรรทุกเครื่องบิน คลาววินสัน ซึ่งกำลังแล่นเข้าสู่น่านน้ำทางเหนือของหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่เป็นข้อพิพาท ทั้งจีนและฟิลิปปินส์ต่างก็อ้างว่าเกาะนี้เป็นของตน เรือบรรทุกเครื่องบินดังกล่าวเข้าสู่ทะเลจีนใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยเสร็จสิ้นการซ้อมรบร่วมกันเป็นเวลา ห้า วันกับ เอส เอ็กซ์ Amphibious Ready Group เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม บนเรือ ยู เอส เอส คาวินสัน มีเครื่องบินรุ่น เอฟ สามสิบห้า ซี มันเป็นเครื่องบินล่องหนโจมตีระยะไกลรุ่นเดียวในโลก และบริเวณใกล้เคียง เรือรบ ยู เอส เอส Ronald Reagan ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ก็พร้อมปฏิบัติการ อยู่ที่ท่าของฐานทัพเรือโยโกสุกะในญี่ปุ่นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา มีกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีของอเมริกาอีกกองหนึ่ง ถูกส่งไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ยู เอส เอส อับราฮัม ลินคอล์น มุ่งหน้าออกจากท่าในซานดิเอโก พร้อมเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ซี จากข้อมูลของสถาบันนาวิกโยธินแห่งสหรัฐอเมริกา เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า มีมากกว่า ยี่สิบสี่ ลำประจำการอยู่ทางแปซิฟิกฝั่งตะวันตก ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีน